พี่วาสนา
น้องมาอยู่ที่นี่ได้เองนะจ๊ะ
ตายแล้ว แล้วพี่ล่ะดูสิเนี่ยมาอยู่ที่นี่นี่อย่าบอกนะว่าจะมาแต่งงานนะ
ก็ใช่นะสิ
ตายแล้วเนี่ยหนังมันก็ถูกเจ้าจับตัวมาเหมือนกัน
เจ้าจับตัวมา
ก็ใช่นะสิ
ใช่เจ้าคนเดียวกับพี่หรือเปล่า
ไอ้เจ้าที่มันเป็นง่อยเนี่ย
เออโอ้โห
เจ้าจับกลับมา
เหมือนเลยแม่นะสิเห็นทองดีกว่าลูกยกพี่ให้กับเจ้า
ไม่ใช่สิแม่เหรอ
ใช่
ไม่แน่นะแม่ทำยังไงเนี่ยฉันไม่อยากแต่งเลยฉันยกให้พี่พี่แต่งแทนฉันก็แล้วกัน
เออ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไงพี่ก็ไม่แต่งนะ
เจ้าพี่นะเจ้าพี่
ทำไงดีเนี่ย
ไหนบอกว่ารักเราไปแค่คนเดียวไง
อยากแต่งเลย
พาใครมาก็ไม่รู้ เป็นง่อยยังไม่เจียมอย่าให้เจอหน้านะ
แล้ว จับมาไหมเนี่ย
อะไร
จับมาไหม
เอ้า แล้วจับมาทำไมเขาว่าจะแต่งงานแล้วเนี่ย
ไม่อยากแต่งอ่ะ
ทำไมยังไม่อยากแต่งล่ะเขาเป็นเจ้านะ
ไม่ชอบ
สบายไปทั้งชีวิต
ไม่ชอบ
ชอบเป็นผัวโจรไง
เออ
ดีชอบให้ผัวหนี ได้
ปากดีไปเลยไปไกลๆ
เอ๊เป็นง่อยไปไหนไม่ได้
อืม ขับรถไม่ถนัดด้วย
เออ ทำยังไง
เห็นไหม ไม่ได้ขับอะไรไม่ได้ นี่เป็นไงสามคน แต่งงานกับเราสนายคนเดียวเลย
ไหนเหลือ
ธรรมดาที่ไหนเรา
อาเขามาเองทั้งนั้นแหละเขาเต็มใจมาที่ไหนล่ะพระองค์ท่าน
นี่เดี๋ยวดูเนี่ยเข้าไปมีแต่คนมาลุม
อารมณ์
ใช่ลุมแกคอยคอยดึงให้หน่อยนะ
ได้
ไม่ไม่ถูกเลย ตัดสินใจยากเออเข้าไปให้ดูแล้วมาลุมเลยอ่ะ
อ่าอ่า
เดินมันติดอยู่เรื่อยก็ไปแบบเร็วๆเลย ได้
มาแล้ว
เนี่ย
มาอีกแล้ว
โอ้แตกครึ่งเลย
อะไรเนี่ย
แดงแฮดเลย
นี่ ปากเดียนนะ เจ้าพี่ ทำไมทำแบบนี้เนี่ยเพคะ ไหนบอกว่ารักผมฉันแค่คนเดียวไง
ก็ ก็รักราณีไง
แล้วผู้หญิงสองคนนี้เป็นใคร
ก็ พามารู้จักกันไม่ยังไม่ได้คุยกันอีกเหรอ
หม่อมฉันถามจริงๆเถอะสามคนนี้ไหวไหม
ขาไพ่ มันเป็นเจ้า
ตลกเหรอ
เอาก็เป็นเจ้าอ่ะ
นี่ตลกหรือพระเอกเนี่ยฮะ
ทำไมผมเป็นคนตลกอ่ะ
ถามจริงๆสามคนนี่ไหวไหมถ้าไม่ไหวนะก็ไปไกลๆของฉันเลย
หักมาได้
ทำไม
จะล้มไปใครจะรับผิดชอบเนี่ยเป็นอะไรอีกเนี่ยก็คุยกันรู้เรื่องไม่ใช่เหรอลานี
เจ้าชู้จริงๆ
แล้วแต่เราไม่มีนะ
มองหาอะไรเพคะ
อ้าว อยู่แค่นี้เอง
นี่นี่นี่ร้อยแปดสิบแล้วนะเพคะ
ร้อยแปดสิบเหรอ
สูงเนี่ย
จากข้างบนลงมาใช่ไหมร้อยแปดสิบ
ว่าหม่อมฉันอีกแล้วก็ลงเพคะยังไงหม่อมฉันก็ไม่แต่งนะเพคะ
ทำไมไม่แต่งนี่นี่เป็นเจ้าเลยนะ
ก็หม่อมฉันน่ะมีคนรักอยู่แล้ว
อาจจะไปแต่งกับใคร
ก็พี่บุญนำยังไงล่ะเพคะ
คุณนำ
ใช่เพคะ
คุณนำเด็กวัดเหรอ
แล้วรู้ได้ยังไงเพคะ
เป็นเพื่อนกับมันในเฟซบุ๊ก รู้จัก
สมัยเชียว ไม่แต่งเพคะ
ไม่แต่งเหรอ
ใช่เพคะ
แล้วแต่ อยากแต่งกับเด็กวัดก็เชิญตามสบายเลย
เชิด
รดน้ำสังในโบสถ์เหรอ
เอ๊ะ
โบสถ์วัดอะ
อืม
มาอีกแล้วบอกว่าไม่แต่งไงเล่า
ทำไม นี่แต่งกับนี่เห็นไหมมีเพื่อนอันนี้ หนาหนังนางเยีย
ไม่แต่งไม่เอาไม่ชอบ
ก็ แล้วแต่งกับใครล่ะ
แต่งกับพี่กิษณะ ไปเลยเออ
นางกฤษณะ เขาชอบแบบนั้นใช่ไหม
อืม รับแล้วก็ตบเลยไปเลย
ก็ดีก็ดีแล้ว ดีใจด้วย
เออไปเลย
ก็ดี
ยึด
ดูสิลูกก็มีแล้วเลิกฉี่รดที่นอนหรือยัง
เสียใจมีแพมเพิร์ส ไปซะ
แถมเพื่อนจะด้วย
ไปเลย
คนนู้นก็จะแต่งกับ ขุนโจรกฤษณะนี่ก็จะแต่งกับบุญนำเด็กวัด
เพคะ
อยากรู้จังเลยถ้าบุญนำซึ่งโจรกฤษณะตายขึ้นมา ดูสิ ว่าเธอเธอเนี่ย จะไปรักใคร
อืม โอ้โห โอ้โห
ลบ
โอ้โห ไปเลยไปเลย โอ้โห
แต่งเลยแต่ง
เป็นแบบนี้ใครจะไปแต่งด้วยล่ะ
ตัวเลย
แต่งไปเลยนะ
โอ้ ละนะ เออน้องพ
ไปแล้ว เสียงคุ้น
ฟังกันเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ น้องพรจากพระเอกทองหยอดลูกอยุธยา
รูปดังองค์อิน ยา มาสุดินโสมดังเดือนดวง
ทิศเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เหนือ
เอ้ยไอ้ทิศ
ครับ
น้องพร น้องพรมึงมีรูปดังองค์อินนะ อ่านให้หลงยุ
ผม ขอโทษครับผมผมลืมไปหน่อยครับ
ไม่ต้องลืม
พี่บุญนำรับรางวัลก่อน
เอ้า ขอบคุณจ้ะ ให้มีความสุขมากๆครับ ครับขอบคุณจ้ะ
พี่บุญนำพี่มาช่วยฉันฉันแล้วใช่ไหมจ๊ะ ตกใจ
ใช่จ้ะ
จริงเหรอจ๊ะ
พี่มาช่วยเธอ
เพราะฉะนั้นแล้ว พี่พาฉันออกไปจากที่นี่ฉันไม่อยากแต่งงานกับเจ้า
อัศนัยใช่ไหมจ๊ะ
เจ้าจับตัวฉันมานะจ๊ะ
พี่รู้จ้ะเพราะว่ามันเช็คอินเอาไว้ พี่รู้เป็นเพื่อนมันใน เฟซบุ๊ก เหมือนกัน
เอาละจ้างั้นก็รีบไปดีกว่าจ้า
ไม่ต้องกลัวจ้ะ พี่จะช่วยเธอเอง
จ้ะ
ไม่ใช่
อะไรเหรอจ้า
เพราะพี่เนี่ย เจ็บมาก
เจ็บ
เจ็บมาก
เจ็บอะไรเหรอจ้า
เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร
เรื่องอะไรเนี่ย
ให้มัน หมดวาย บางละจันบางละจันบางละจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางละจันบางละจันบางละจันนี่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ก็เพื่อนยากทำไมจากเร็วเกินไป บัวลอยก็อยู่ที่ไหนเธอรู้บ้างไหมว่าฉันคิดถึง พี่บัวลอยพี่น้องครับพี่น้องพี่
ไหน น้องไหนล่ะ
ตีไป
ปรึกษา
เขาขายแล้วช่องมากินบัวลอยด้วยครับ
ลองงี้นะเนี่ย
เพราะช่องมันเป็นฟองอ่ะ
อ๋อ ไปก่อนนะจ๊ะ
ก็จะไปคนมัน
ลองงี้ก่อนพี่มา
เร็วๆนะ
นะแล้วไอ้นะกูไปไหนวะเนี่ย
จะเป่ากระหม่อมถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้ วิชาจะรักไม่รักบอกมาถ้ามัวแต่ท่าพี่จะเป่ากระหม่อม อนันตปัจเจยอนันติเทเทนะอปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคืน โอ้ โอ้
ได้แดกมึง
หลบได้
หลบได้
หลบได้ เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้ยเข้าย้อนเข้าเลยโอ้โหเข้าช้าจังโอ้ยย้อนตูดสวรรค์นี่เอง ชอบกระเทยเนี่ยชอบนะ ไอ้ย่าไอ้ย่า ปะหนังปะหนัง
ไอ้
ต้องลากยาวมาอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะไอ้ย่ามันเป็นไงเนี่ย ว่าไงอะหมวย เน้นมากเลย
ผมอยากด่ามันจริงๆนั่นแหละ
อย่าไปเน้นมากเดี๋ยวหางโผล่ เป็นไงอะเป็นไงอะ
ต้องช่วยอ่ะช่วยหมา
มันเรื่องอะไรกันล่ะ
ไอ้อักอะไรที่มาเป็นหน่อยที่มาเป็นหน่อย มันจะเจอหนังใช่ไหมมันชอบหนังมากเลยนะมันจับหนังมามันจะให้หนัง
เออพอจะรู้เรื่องแต่ มาขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้หนังแต่งงานเนี่ย
ยังไม่ไล่นะอาสนัยมันทำมากเกินไปแล้วมันอย่าล้ำหน้าพี่กิษณะ
ยังไม่ ใช่แล้วอ่ะ
คุณโจกิษณะผู้ยิ่งใหญ่มันต้องเจอดี
ไปฆ่ามันเลยนะ
รอนี่ก่อน
โชคดี
เดี๋ยวอ้วมา
จะรอ
ลงปัน
โชคดีนะ
ลงเหล่า ลงลอยถอยถอยถอยงีสี่ปัดเงา
ภาษาอะไรของมัน
ลิงชิงหวี ชิงชิงเห่า เห่าเห่าเห่า เห่าเห่า ดีมากดีมากของได้เหมือนจริงๆเลย เป็นหมาดีที่สุดเลยนะ
มันต้องติงก็ลูก
โอ้แต่ละคนแต่ละคน แล้วในมันชักอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ดีๆนะ อย่าให้แพ้เขานะ
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันหรือไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี
จะเอื้อนอะไรเบอร์นั้นน่ะ
หมดลมไปแล้ว
เอาคนนี้ มาร้องให้จบนะ มีความร้องยาวร้องดี โอ้
เอา
โอ้ย ยังไม่จบเลยเหลืออีกหน่อยก็เอาแล้ว
อะไรเนี่ยเพคะ
เดี๋ยวไม่รอด ราชงหรือเปล่า
หม่อมฉันงงไปหมดแล้วเดี๋ยวคนโน้นไปเดี๋ยวคนนี้มายังไงเนี่ยเพคะนั่นสิเพคะ
จะบอกให้รู้ไม่ต้องตกใจนะตั้งใจฟัง พระองค์นะพระโจกิษณะนะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
เป็นคนเดียวกัน
เป็นคนเดียวกัน
หม่อมฉันไม่เชื่อหรอกเพคะ คนอะไรจะมีตั้งสามร่าง
อ้าวก็ที่เราอัศนัยเป็นได้แค่สามร่างนะเพราะว่าเรามีแหวนอยู่วงหนึ่งได้มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเอาไว้ ถ้าเราอัศนัยสวมนิ้วชี้เนี่ยจะต้องกลับกลายเป็นง่อยทันทีแต่ว่าเราเป็นเจ้า ที่ช่วยอัศนัยสวมนิ้วชี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นบุญนำเด็กวัดให้สวมนิ้วนาง สวมนิ้วก้อยแต่ถ้าเป็นคุณโจกิษณะให้สวมนิ้วนาง
ผมฉันไม่เชื่อหรอกเพคะหลอกเด็กแล้ว
เป็นไปไม่ได้เหรอเพคะอาจารย์ก็ไม่เชื่อเพคะ
ไม่เชื่อ
เนี่ยเดี๋ยวโบกมือสามครั้งนะครับบุญนำคุณโจกิษณะเนี่ยออกมาหมดเลย คอยดูนะห้ามกระพริบตา
จะจริงหรือเปล่า
จริงๆคอยดู
ไหนลองตบให้ดูสิ
สามครั้งใช่ไหม ครั้งแรกก็ไม่รอดแล้ว
ไม่ค่อยไหวเลย
นี่ นี่
ไหนเลยนะคะ ยังไม่มีใครมาเลย พี่บุญนำ
อ่า
จริงๆด้วย
จริงๆด้วย
เป็นไปได้ยังไง โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
มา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 
เป็นอะไรที่ไหนมาแล้ว
โห
ไม่อยากจะเชื่อ
แล้วดูแต่ละคู่แต่ละคู่ แล้วดูสภาพคู่เราสิเนี่ย
มาก็ปกติดี
ปกติตรงไหนเลยไหมคะผมฉันเดินไปด้วยผมฉันอายเขาแย่เลย
อายเขาแย่เลยเธอดีมาก
ทำไมไม่ดีตรงไหน
เธอดีหมดเลยอ่ะราณี
ก็ใช่ไง
ใช่ ไม่อยากให้เราจะเป็นง่อยใช่ไหม
ไม่อยากให้เป็นไหมคะ
เราอัศนัยก็ไม่ได้อยากจะเป็นง่อยอยู่แบบนี้หรอก
แล้วทำยังไงได้ล่ะ
เมื่อยก็เมื่อย ถอดแหวนออกเนี่ยก็หายเป็นง่อยแล้วเป็นความจริงอ่ะ
ทำได้เหรือไหมคะ
ทำได้แต่ว่าจะฝากแหวนไว้ที่ใคร
ขออนุญาตพะยะค่ะ
แหวนวงนี้สำคัญมากเลยถ้าหากว่าหายไปนะ ต้องเดือดร้อนวุ่นวายไปทั่วทั้งวังหลวงแน่นอน
นึกว่าบ้านในช่องกัน ขอบคุณครับ
ขนุน ขนุน หายไปตั้งไงอ่ะมานี่เร็ว
เหรอ คุยแม่ดำเนินนะครับ
อ้าว
จากโรงพยาบาล
หายไปง่อยแล้ว
หายแล้วเหรอ นี่ผมฉันก็ไม่จะมาตีโพงแล้วทีเนี้ย
ไม่ต้องตีแล้ว
ตกงานซะแล้วจะมาไล่ออกใช่ไหมไล่มาไล่ออก
ไม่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 
เช็คเฉย
ไม่ตกงานฝากแหวนหน่อยวันนี้งานสำคัญกว่า
อะไร
ฝากแหวนหน่อยแหวนพระเอก สวมใส่นิ้วไว้เลยนิ้วชี้
อะไร
ไม่สบายเหรอ
ไม่สบาย เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนะฝนตกเลย ไม่สบายเบิกค่ายาสามพันเจ็ด
ยาอะไรแพงจังวะ
เป็นบ้างบ้านละมึง
ไม่รักษา
เป็น
หายแล้วเหรอ
เป็นปะ
เสียงแห้งเหมือนกัน
หายแล้ว
เสียงแห้งเหมือนกัน
โดนฝน น้ำออยไหมเนี่ย
กระโถนไหม
น้ำอ้อยบ้าบอไปแล้วใครมาแกล้งไม่สบายใครเขาอยากเป็นมึงบ้าใคร
แต่ไม่ไปงานพรุ่งนี้สิ
ไปกูไปทุกงานแล้วแหละ
อืม
แต่ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ดูอะไรวะ
ก็ต้องดูว่าจะเป็นเยอะหรือเปล่า
แล้วใส่แหวนอะไรอ่ะ
ก็ใส่แหวนนี่แหละแล้วพระองค์เขาให้กูมาเนี่ย
ว่าแล้วแหวนพระเอกใส่ไม่ได้
ใส่แหวนนี่เดี๋ยว
แล้วเมื่อไหร่งานจะเริ่มจะตีอ่ะ
อะไรอ่ะ
นะ
เอาคืนออกไป
คืนได้ยังไงพระองค์รับคืนไหมเนี่ย
คืน
เฮ้ยแล้วเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแต่งงานให้เรียบร้อย
ฮะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
เอา กูเป็นทหารองค์ นะ
ไม่ใช่เนี่ยแต่สภาพมึงเปลี่ยนไปเนี่ย
ไม่เปลี่ยนหรอกกูก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เหมือนเดิม
ไม่
มึงลองยืนสิอ่ะ
ทำไมก็ปกติดี
ใช่เหรอ มีกระจกจะให้ส่องดูจังเลย
อืม
ไหนลองเดินลงข้างล่างดิ
อาไม่เป็น
เอาไม่ลงอ่ะ
เพราะมันดูลงยากจังเลย
มันก็เหมือนเดิมเลยก็ลงไปเลย
ไหนลองดิ ได้ได้ได้
ถ้าจะมีหรือ
เห็นไหม แล้ว
เฮ้ย
เลย
เออ
แบบผู้ชาย
ครับ เฮ้ย เนี่ย
เฮ้ยถามหน่อย
ว่า
กูเป็นง่อยใช่ไหม
เออ
ถามใจดู
ใช่ไหม
เขาเป็นง่อยเนี่ยพระเอกเขาใส่แหวนนิ้วชี้ต้องเป็นง่อย
ก็ว่าแต่นิ้วกูไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อ้าวแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย
เป็นง่อยถ้าได้
ไม่สวยเลย
ไม่อยากเป็นง่อย
โอ้ยร้องไห้
สารจัง หยุดร้องไห้แล้วเปลี่ยนนิ้วก็ได้จบ
เปลี่ยนนิ้ว
เออมันมันถอดออกได้นะถ้าไม่อยากเป็นเนี่ย
โอ้ต้องมาถอกได้ด้วยเหรอ
ถอด
ได้นะจะลองถอกออกนะ
ถอด
ถอดถอกไง
มึงพูดจาอะไรวะ
ไม่ชัดก็ไม่ต้องพูดก็ได้
มันมัน มันไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดกัน
แล้วถอดได้ไหมล่ะ
ไหนลองเอาคำอื่นที่ไม่ใช่ถอก
ดึงมันออกมาเลย
ดึงเออได้เลย เดี๋ยวจะกึงออก
ก็ไม่ชัดไปกึ่งเลย
เออโอ้โหมันถอกยากถอกเย็นเว้ย
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
สรุปมันถอด
นิ้วแหวนเล็กหรือนิ้วกูอ้วนเนี่ย
กั้นใจกั้นใจกึดเดียว
เฮ้ย ได้แล้วอ๋อหายแล้ว โอ้โห
ไม่ได้ใส่ใส่แหวนเป็นง่อยเลย
แหวน ไม่น่าเชื่อเลยจะเป็นไปได้จริงๆอ่ะเฮ้ย
เล่นเป็นลิเกเลย
แล้ว
เปลี่ยนนิ้วว่าใส่นิ้วไหนล่ะหรือนิ้วไหนก็ได้
นะ
เออ
นิ้วนี้ก่อน
นิ้วไหน
เฮ้ย
เป็นไรเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
เอา
แล้วเป็นอะไรไม่ยืนอ่ะ
เอาวันมาไงเนอะ
วันไหนวะเนี่ย
โอ้สวัสดีผมไปพี่น้อง ผมไพวันลุงเพชร
โอ้ขาไม่ดี
ไพวันลุงเพชรขาไม่ดีอะเนี่ย อันแล้วมันมีเก้าอกเก้าอี้ไพวันนั่งตรงนั้นไง
เอาขอเด็กๆครับขอเก้าอี้เลยครับ โอ้ย นักร้องดังมันนอนกับนั่งกับพื้นได้ไงเนี่ย
อันนี้ลูกไพวันไหมเนี่ย
โอ้โหตัวยกเก้าอี้ต้องแต่งตัวด้วยเลยเนี่ย
ไม่ได้เป็นการแสดงครับ
โอ้ไพวันเจ็บ
เออโอ้โหสงสาร
เอาไอ้จังไร
พี่ไม่ตั้งใจว่าเลย เบาๆดิน้อง
พี่เขาเจ็บ
เออ
ขอบใจมากนัด พอดีว่าขาไม่ค่อยมีแรงไม่ต้องขอแรงช่วยยกไพวันขึ้นเก้าอี้หน่อยนะ
ขาเป็นอะไรครับพี่
อ๋อฮะ
ขาข้างนี้เป็นอะไร
เอาขาหนึ่งขาขวานี่ไม่รู้สึกเลยมันชา
แล้วขาซ้ายครับ
กาแฟ
พอได้ครับพี่
พอได้พวกเก่าเลยล่ะทำมาเล่นกัน ไพวันลุงเพชรขอกลับสวัสดี เยี่ยม ไพวันรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยก็ต้องขอประทานอภัยถ้าจะเกิดไพวันร้องเพลงไปแล้วก็นั่งเก้าอี้ไปนะไพวันจะเป็นคนเอ่อเพชรบุรี
อะไรนะ
เป็นคนเพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรี
อ่าเพชรบุรีแล้วก็ต้องเลยสำเนียงมันจะแปลกหูไปนิดนึง
อ่าครับ ครับผม
นะไพวันก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยพอดีว่าไพวันที่ขาเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าไพวันเอ่อนั่งชักโครกแล้วงูมันฉก
โอ้ยโมไปนานนี่เองเหรอพี่โอ้นู่นรางวัลน่ะทำไงอ่ะ
อ่าแล้วที่ที่มาตอนไพวันครับเดินไม่ได้ละ
จะทำไงครับพี่พี่ไม่เอาอะตังค์อ่ะ
เอาอันมันมันมันจะเป็นห่วงวันเอารถมา
เอารถเข็นมาด้วยครับ โอ้ เออปึ๊บแล้วไปไงอ่ะโอ้โห มีรถเข็นส่วนตัวด้วย
อย่าอย่าล้มไพวัน
ก้มไม่ได้มาก้มไม่ได้มาจะตกรถ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวคว่ำ
พี่รู้ครับโอ้โห
ถอย
มีรถเข็นส่วนตัวครับ
เลี้ยวหน่อย หักซ้ายนิดนึง
จะขึ้นยังไงทีเนี้ยโอ้ โอ้โห
ขาล่ะ
มันไม่มีแรงจริงเนาะ
เออเหมือน
โอ้เมื่อกี้ยืนได้ด้วย
พี่นั่งรถเข็นไง
เมื่อกี้ขยับได้ยืนได้ด้วย
ชิวตัว
เออไพวันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคุณแม่ยกแม่ยาแม่ป่าแดงกายที่มาหาไพวันในวันนี้
ครับ
มาขอเพลงไพวันมาแล้ว
ครับผม
เนี่ยมาขอเพลงให้ไพวันลองเนี่ยแต่ไม่มีเพลงให้ไพวันลองเลยไม่มีเพลงเขาไพวันเองเลย
อ้าวทำไมครับ
ก็ก็ไปเมื่อกี้ที่ข้างข้างโบสถ์เมื่อกี้เนี่ยมาขอเพลง
เพลงอะไรครับ
เออ เพลงอะไรนะอะไรนะยืนใจลอยคอยแฟน
โอ้ครับ
ทางรถบิ๊กเมื่อกี้นี่ก็มาขอเพลง อ่าอะไรนะ
อะไรครับอะไร
ยืนใจลอยคอยแฟนแล้วก็อะไรนะไอ้ไอ้
อะไรครับ
เสียงคุยเรียกนาง
ยังคุย อ๋อ
แล้วก็ร้านละช่องเมื่อกี้นี่ร้านละช่องแม่ค้าละช่องเมื่อกี้นี่ก็มาขอเพลง
ไม่ถนัดจังเลย แล้วช่องเลยครับไงครับ เพลงอะไรครับ
เพลงไอ้อะไรนะแกคนชื่อเจี๊ยบ
โอ้
เออแล้วก็ข้างหลังเมื่อกี้นี่ก็มาขอเพลงไพวันไปแล้วในผลงานเพลงไอ้อะไรนะสายจันอะไรนะ
อะไรอ่ะ หายใจเหรอ
เออสายจันขายใจไม่
แล้วสี่เพลงทำไง
ไม่มีเพลงไพวันเลย
เขาเพิ่งอยู่หมดเลย
อะไรแต่ก็ไพวันก็ยินดีนะที่จะลองให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน
ใจดีครับ
เออไม่เป็นไรไม่หรอก
ร้องเลยร้องเลย
ไพวันร้องได้แต่จะโดยเวลาอันนี้ตรงนี้ไพวันก็ร้องสี่เพลงทีเดียวรวดเลยในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ ว่า
ยืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบจูดคุยไอ้สายัน
เนื้อไปไงพี่อยากฟัง
เออเออไม่อยากจะลองแล้วเนี่ย พอพูดรวมกันแล้วมันดูไม่ค่อยดี
ครับ
เอาละเดี๋ยวไพวันร้องเพลงไพวันก่อนดีกว่าในเพลงไอ้อะไรนะ
เพลงช่างสร้างชื่อสร้างเสียง
เพลงสร้างชื่อสร้างเสียงกับไพวัน
มนต์รักลูกทุ่งครับพี่
มนต์รักลูกทุ่งฟังรับประทานทางด้านหูกันเลยเลยครับ
รับฟังรับฟัง
โอ้
โอ้โห โอ้เสียงปรบมือครับ
ย เอ้ย หอมดอก ที่ยิน
สุดยอดเลยไพวันลูกเพชร
ร้องเพราะมากเลย
สวยละเล
ตำนานเพลงดังที่สุด
ใช่
ในประเทศไทย
เพลงนี้ดังมาก
พี่ไม่เคยเจอตัวจริงนะ
ประกอบละครเรื่อง
ละคร
มนต์รักลูก
เจอตัวจริงพี่ไพวัน
อะไรร้องได้เพราะอะไรขนาดนี้
ไอ้ขาวอ่ะพี่ไอ้ขาวอ่ะผมดูอยู่
ไพวัน
อีทองกวางเป็นแฟนพี่
ผมเป็นแฟนพี่ขาวพี่
เดี๋ยวต้องไปหัดแข่ง
มาเลี้ยงควายสองตัวด้วย
เนี่ย
ไอ้ฉากอีแฉะผมจำได้
มองเขาเนี่ยเป็นคนเพชรบุรี
พี่ผมเป็นแฟนกับพี่อยู่
มันเป็น
ร้องเพลงขอลายเซ็น
ไอ้ขาว
แต่
หน่อย
อีทองกวาง
ในใน
เข้าไปกรุงเทพมีควายสองตัวขี่ตุ๊ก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 ด้วย
ละครเนี่ย มันเป็นมีเนาะเลี้ยงควายมี
พี่ผมชอบมากเลย
แต่ว่าพี่
ชอบ
พี่ครับผมชอบพี่
อย่า ไป
เฮ้ย พี่
ไปวันไปละ
พี่ มีรถเข็นมีพี่ โอ้ไม่ ไปเป็นหมาชนรถทับเลยพี่
ไม่มีใครเห็นใจไปวันนะ
แฟนคลับก็ชอบพี่ไง
แฟนคลับก็มาร้องมาพูดอะไรตอนไปวันร้องเพลงเรา
โอ้ไม่ชอบไงครับ
ไปวันเป็นตั๊กแตนซะแล้ว
เรา ก็ฮะ
เป็นตั๊กแตนมาซะแล้ว
เออตั๊กแตนอะไรอ่ะ
ขอเป็นคนถัดไป
หยิบกินปลามันไปวันไปกิน
หมดเลยเอาไปแล้ว
เออ
แล้วทำไงอ่ะ เอาพี่พี่กลับไงเนี่ย
เอา เออมันมันไม่ได้ชื่อเพลงอันนั้นหรอกมันชื่อเพลงมันจริงๆอ่ะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ขอเป็นคนขาด้วน
อ๋อ อะไรอ่ะขอขาด้วย
ขาด้วนดูไม่ใช่ถัดไปไง เอาไอ้ตัวเมื่อกี้
เออขอขอขอแรงขอแรง นี่นี่นี่เขาออกทุกฉาก ขอแรงอุ้มพี่ไพวันหน่อยครับ
เนี่ย สิบสองปีเลยอยู่แค่นี้
เออ เฮ้ยไม่เอาสิโอ้โหพี่น้อยใจด้วย
โทษโทษโทษ
ไพวัน
เดี๋ยวเพิ่มค่าตัวให้เดี๋ยว
จะพูดให้มันเจ็บใจ
ไม่พี่เป็นคนที่น้อยใจครับ
ไปพูดตอนมันยังไม่ได้อุ้มกูก็ได้ จะเสียแขนข้างในกูเนี่ย เออเอาแล้วขอบใจมาก
ครับ มีอะไรไหมครับพี่ครับ
ขอบคุณที่ผาภูมิด้วย
อาภูมิที่ไหนแล้วไม่ใช่มันตัดผมเหมือนเฉย
โอ้มาก
เอาละไปวันต้องขอกราบลากันไปก่อนวันนี้เพราะไปวันต้องรีบไปมีงานต่อ
เอ้ามีงานที่ไหนครับ
ก็มีงานที่เชียงใหม่
พรุ่งนี้เลยครับ
เออไม่ใช่อีกวันที่ยี่สิบนุ่น
โอ้ย
ไปวันต้อง
จริงๆวันที่เจ็ดตั้งหลายวันพี่รีบไปทำไมอ่ะ
สิบมิถุนา
โอ้ไปวันเข็นรถไปจ้ะ
อ๋อไม่มีใครมารับเหรอ
ไม่มี ไม่มีรถไปเอง
โอ้โหตายแล้วครับ
ไปวันขอลากันไปก่อนครับพี่น้องว้า
รอสิบล้อเลย
ยม ไปวันไปแล้ว
พี่ขำเอกลักษณ์มาก
เก่งมากเลยนะ ไม่
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
เฮ้ย เก้าอี้ มาไงอะ
เฮ้ยไพวันเข้ามาเมื่อกี้
เหรอ
ใช่ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขอบใจมาก หาไหมเมื่อกี้
โอ้ยฮา
โอ้หาคิดแตกเลยจ้ะ
อืมฮามากเลย
เออขอบใจขอบใจ
เอาไม่ต้องไปเก็บแล้ว
อะไรอะ
เก็บ
ไปเก็บบ้าอะไรกูไม่ใช่คนเก็บแชร์
อะไรแชร์มา
ก็ก็แชร์ภาษาอังกฤษไง
อ๋อแล้วมี
เอออย่าให้มีมุกเยอะสิวะ
เออ
เออเดี๋ยวเล่นอีกคุณเหนื่อยอีก
อ้าว มีตังแชร์แล้วไง
จะ โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องเล่นล้มแชร์แม่ง
เอาจนได้เลย
ไปแล้วส่งไม่ได้
เออเป็นง่อยดีกว่า
ไปแล้วนะ
เออเออ
อ๋อไปก่อนแล้วนะ
โชคดีนะแล้วรีบ
ไปเออ
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยเป็นไร
อ๋อ
เป็นอะไรเล่า
มดกัดไข่